จะขอถามพรรคก้าวไกลนะคะว่าสมมุติว่าถ้าจำเป็นนะคะถ้าจำเป็นเราต้องจับมือเพื่อ จัดตั้งรัฐบาลกับพรรคอื่น ขอถามจัดเรียงลำดับความสำคัญนะคะว่าพรรคก้าวไกลจะใช้นโยบายไหนเข้าไปต่อรอง
เอาสรุปสั้นๆ
ได้ครับผมคิดว่าเริ่มจากเป้าหมายของพรรคก้าวไกลก่อนนะครับเป้าหมายของพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าให้ผมสรุปเนี่ยผมคิดว่ามี2ข้อหลักๆข้อที่1คือการนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติสภาวะประชาธิปไตยที่ปกตินะครับส่วนเป้าหมายที่2คือการขับเคลื่อนนโยบายทั้งหมดของพรรคก้าวไกล300กว่านโยบายไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจด้านสวัสดิการด้านการกระจายอำนาจและการศึกษาทั้งหมดให้ได้เยอะที่สุดอันนี้คือเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้ง พอเราเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งปุ๊บเนี่ยถามว่ามันส่งผลยังไงต่อการตัดสินใจร่วมไม่ร่วมรัฐบาลข้อที่1ก็คือว่าในเมื่อเป้าหมายที่1ของเราคือการนำพาการเมืองไทยกลับสู่สภาวะปกติมันก็เลยนำมาสู่ผลลัพธ์ที่1ของเราก็คือว่าเราจะไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ว่าจะมีสสกี่คนก็ตาม เพราะ2พรรคนี้มีแคนดิเดตนายกและมีผู้นำที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหารและการสืบทอดอำนาจด้วยกติกาและรัฐธรรมนูญที่มีที่มากระบวนการเนื้อหาที่ไม่เป็นธรรมและไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับอันนี้คือข้อที่1ที่ชัดเจนส่วนข้อที่2นะครับ ส่วนนโยบายที่เหลือถามว่าเราจัดลำดับความสำคัญยังไงนะครับผมคิดว่าเราให้ความสำคัญทุกนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลพรรคเดียวคำถามนี้ นะครับเพราะเราก็จะทำทั้งหมดทันที300นโยบายที่เราเตรียมไว้จะเปลี่ยนจากนโยบายมาเป็นแผนงานที่เราต้องทำให้สำเร็จตามที่เราสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนภายใน4ปีแต่หากเราต้องร่วมรัฐบาลนะครับเราก็ต้องเอา300นโยบายมากางดูนะครับแล้วก็มาดูว่าถ้ามีอะไรที่เหมือนกับพรรคอื่นที่มีความคิดสอดคล้องกันก็ถือว่าติ๊กถูกไปอะไรที่ไม่เหมือนเราก็ต้องทำเต็มที่ในการต่อรองให้นโยบายเหล่านั้นถูกบรรจุในวาระร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลและผมยืนยันว่าพรรคก้าวไกลเรายืนยันว่าถ้ามีการร่วมรัฐบาลไม่ว่าระหว่างพรรคไหนกับพรรคไหนควรจะต้องมี MOU ออกมาอย่างชัดเจนว่าวาระร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลเหล่านั้นคืออะไรไม่ใช่ปล่อยให้ร่วมกันไปแล้วและ4ปีพอพรรคไหนทำนโยบายไม่ได้ก็บอกว่าอ๋อเพราะว่าพรรคร่วมคนอื่นไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นต้องมีความชัดเจนตั้งแต่ต้นและในการร่าง MOU ตรงนั้นนะครับอันนี้ผมพูดในมุมมองส่วนตัวว่าเราต้องการสร้างกระบวนการให้ประชาชนและสมาชิกผู้สนับสนุนพรรคทุกคนนั้นมีส่วนร่วมให้ได้เยอะที่สุดว่าอยากให้เราให้ความสำคัญกับนโยบายอะไรนะครับแต่ที่แน่นอนครับ ยิ่งเลือกสสพรรคก้าวไกลเยอะเท่าไหร่ยิ่งมีสสพรรคก้าวไกลเข้าไปในสภาเมื่อเยอะเท่าไหร่โอกาสที่นโยบายทั้ง300นโยบายจะเกิดขึ้นจริงก็จะมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากเห็นทั้งหมดเกิดขึ้นจริงนะครับก็เลือกสสก้าวไกลให้ท่วมท้นครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ